สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ที่ฮักทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ วีปลาเพื่อนๆมา ผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุกนะครับผัดเผ็ดปลาดุกนะ ก่อนที่จะไปผัดเผ็ดนะครับวีจะปลาเพื่อนๆมาพอ กลางตรงกลางนานะครับ วิวธรรมชาติ ตังเมืองเหนือนะครับ บ้านวีนะครับผมอยู่กับเพื่อนๆหลายคนครับผมวันนี้ครับผม ดูวิวครับดูวิวครับผมครับกล้าเข้านะครับกล้าเข้าที่ปลูกไว้เตรียม เตรียมที่จะปลูกนานะครับ แล้วก็สวนทั่วครับของเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็เป็นวัน วันบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตก นะครับเนาะ ดูบรรยากาศกลางตรงครับ อันนี้ก็ กล้าเข้านะครับที่เพาะไว้นะครับ นี่ครับ เรา จะปลูกเข้ากันนะครับ แต่ต้องรอ ถั่วแระนะครับที่ปลูกไว้นี่เก็บก่อนนะครับผม ประมาณกลางๆเดือนหน้านะครับ จะเริ่มเก็บถั่วแระกันแล้วครับผม แล้วเราก็ จะมาดูวิธีเก็บกันนะครับเนาะแต่วันนี้ก็ถ่ายบริเวณรอบๆครับ วิวกลางนาครับผมกลางตรงกลางนาเหมือนเดิมครับ อำเภอไอ้บาวครับผมอยู่ในอยู่ในห้างครับ นี่อยู่กับหลายหลายคนครับกับทีมงานบรรลัยทีมครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับบรรยากาศวันฝนตกครับ มากิน ผัดเผ็ดปลาดุกด้วยกัน แซ่บๆครับ ครับไปดูครับ ไปดูครับไปดูที่ห้างนะครับเนาะ มี มีอย่างบะหล่ำนะครับเนาะ บรรยากาศวันฝนตกนะครับผม นะครับเปิดมาครับเปิดมาครับผัดเผ็ดปลาดุกครับมาดูครับ ว่าส่วนผสมมีอย่างบะหล่ำครับ แล้วก็เปื่อนเอครับคุณครับนี่ครับ หนุ่มโสดครับหนุ่มโสด ยังไม่มีแฟนครับ อยู่กับหลายคนครับผมกลางตรงกลางน้านะครับเนาะวันวันฝนตกครับ นี่ครับมาดูครับผมส่วนผสมของ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม มีพริกนะครับเนาะพริกมีมะเขือ
ส่งวันนี้
ผัดกับใบกะเพราครับ แล้วก็ ปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาไปทอด
ใจนั่นนี่
นะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปทอดครับ
เหล็กวันละบาท
ว่า เป็นได้นะครับเนาะนี่ครับตั้งกระทะเตรียมไว้ครับ
โหยางบ้าน
เตรียมไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเรา ทอดก่อนนะครับก่อนที่เอาจะเอาพัดนะครับเนาะรอชมครับรอชมครับนั่นนั่นนั่นครับผม เออครับเอ้ยครับไฟลุกครับผม นี่ครับปัตตอนนี้ผมอยู่ใกล้ครับคนกิ้วหายแน่ครับผม นี่ครับ
โอ้ยไปแย่คายเหลือนี่ต่อหน้ามันหนุนนี่
จับพอดีครับเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ทอดเขาเตรียมไว้ก่อนนะครับเนาะเตรียมเตรียมไว้เดี๋ยวเขาจะเอามาผัดเผ็ด ผัดเผ็ดก่อนดูครับอยู่ตัวนี้เป็นเปื่อนครับนี่นี่เปื่อนนี่คน นี่ก็เบียร์ครับ
คิวหน้าไหน เออปลูกเนี่ยลุง ได้กินตัวอยู่หน้าน่ะ
นี่ครับถอดไว้ก่อนนะครับเนาะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เออได้กินตัวอยู่
นี่ครับ ทอดปลาสำเร็จแล้วครับ
เหลือเป็นครับ
เดี๋ยวนี่หน่อยครับแต่เป็นอย่างครับเขากินกันตามสไตล์บ้านๆครับผมอยู่กับทีมงานมาลัยทีมครับ นี่ครับมันนี่เปลี่ยนกระทะครับ กระทะ ใหญ่กว่าเดิมครับผม
ถ้าทองคำ
เขาไม่ได้ตำพริกเนาะเขาซื้อพริกสำเร็จมาใส่เลยครับวันนี้ครับ
วันนี้เลย
อยู่กับ เชฟ ไอ้บ่าวเหมือนกันครับไอ้บ่าวเอานี่วันนี้เนยครับ
เอา ต้องเนาะ
ผลยานะครับเนาะ
นี่ไปปากกาหนู
ผลยาครับ
ฝนตกครับฝน
กัด
ฝนตกครับ
ได้อะ
ตกครับ
ฝนตกด้วยนะครับเนาะ
ฝนตกครับเลยเหนื่อยครับ
ถ้าผมเขาบุกไปได้แล้วนะคนนั้นนี่คนไปนะ
นี่ครับ พอครับวิธีการทำครับ บางทีอ่ามันบางทีก็จะอาจจะทำเหมือนเหมือนกันนะครับเนาะแต่
ฮะ
บ้านบี ทำสไตล์นี้นะครับ
ทำง่ายๆครับ
ง่ายๆนะครับ
เพราะนั้นเน็ตลงมาที่มาส่ง
นี่ นี่ครับสีสันครับ สีสันของ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม
น้ำพริกอยู่ครับน้ำพริกอยู่ครับ
นี่น้ำพริกนะครับน้ำพริกเขาซื้อมาครับ
เน็ต
น้ำพริกทั้งเหนือนี่รับรองครับผม
ปลาเขาไปเอาอย่างหมูหมูข้าวเปิ้ล
อร่อยครับแซ่บถึงใจ ต้องน้ำพริก เมืองเหนือ
ปลาแตกครับ
<laughs> นี่ใส่มะเขือเขือเปราะ เขือพลอยครับบ้านผมห้องเขือพลอย ใส่เข้าไปครับ
แม่กับแมวคู่เลยเนาะโอ้ตัวนี้น้ำมันไปเนาะ
อยู่กับเชฟไอ้บาวนี่ ไม่ต้องกลัวครับผม ได้กลิ่นของล้ำตลอดครับ นี่ก็ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ครับอือสีสันเป็นไรครับ สุดยอดครับนี่ครับพอก็ใกล้แล้วครับปัดตักครับ
ให้ขึ้น
สีสันมาครับ
มาจากเยอะเนี่ยผมขึ้นไป
ตักครับอืมสีสันยั่วๆครับ มาเด้อมาเด้อครับมากินด้วยกันครับ
เขาบัดใจกะทิครับเขาใจนี่ครับ
อ๋อได้ครับ <laughs> อ๋อผัดเผ็ดปลา แต่เขาใส่
เขาบัดใจกะทิครับ
ไม่ใช่กะทิครับ ใช้นมครับนมครับอันนี้ไอ้บาวอ่ะใส่ให้น้อยครับเอาเพื่อเพื่อความอร่อยครับ
ใส่ลงถั่วเหลือง ใส่ลงถั่วเหลืองให้เราเนี่ย
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าสีสันหน้าตาจะเป็นได้นะครับเนาะนี่ครับ
เราให้มันงวดกันคลุกกันครับ
รอให้มัน แห้งครับแห้งๆหน่อยครับนะครับปลาดุกครับผมนี่ครับ
ใส่ไปเลยนะครับ
ใส่เข้าไปครับอือครับมาเด้อมาเด้อครับไฟลุกจะโลจะโลครับเหมาะแล้ว
ครับ ครับแล้วก็คลุกเลยครับ
นะครับไอ้บ่าวว่าสูตรนี่เหมาะครับสูตรที่เหมาะครับผัดเผ็ดปลาดุกครับ มากินด้วยกันนะครับ
ครับ
อืมสีสันของมันครับ
ใส่เลยครับ
นั่นพริกครับปัดเจ้าแดงปลาลึงกันครับ เอาจอจอแล้วครับ นี่ครับ
เอาไปนะ เอาไปนะ เขี่ยลงแต่ล่างเลยแล้ว
โอ้ครับมากินด้วยกันครับผม ปัดเต้า
นี่ไฟมันลุกแล้ว
นี่ครับไฟมันลุกครับไฟมันลุกจะได้ดอกแหวนหม้อครับ <laughs> เอาอีสีสันของมันครับมากินด้วยกันเลยครับเด้อ
นี่ครับ
ผ่าใกล้ๆครับ เขาทำกันแบบบ้านๆนะครับเนาะเมนูนี่นะครับบางบางบางท่านบางคนก็ทำแบบแผ่เมนูแบบแผ่ย่างครับ
อันนี้แบบบ้านเฮาแต่แต่
นี่ครับโอ้โหครับ
ปนเลยปนเลย
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับผัดเผ็ดปลาดุกครับผมยั่วๆครับผมมากินด้วยกันครับผมขอบคุณสำหรับการรับชม ครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมครับคลิปสไตล์บ้านๆบ้านวีนะครับผมคลิปผัดเผ็ดปลาดุกครับผม เอามากินกันนะครับว่า มันจะแซ่บจะนัวขนาดไหนครับตักใส่จานครับไอ้บ่าวตักใส่จานนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วีนะครับได้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม
แรงมันที่มาคุ้มแล้วเนาะ
นี่ครับแซ่บครับแซ่บบอกไอ้บ่าวว่าแซ่บครับผมนี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยววีจะ ขอตัวไปกินก่อนนะครับกับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ